ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมได้เอานกเข้าคู่นะครับ ซึ่งอีกตัวหนึ่งเป็นนกต่ออีกตัวหนึ่งเป็นตัวเมียนะครับก็ผมพามาดูครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ ทำรังทำอะไรไว้เรียบร้อย นะครับ ก็ ตัวนี้เป็นสายเพาะนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เจ้าด่างนะครับ ตัวที่อยู่ด้านล่าง ป่าร้อยทั้งคู่นะครับนก ตัวนี้ผมก็กำลัง เอาเข้าคู่อยู่ ผมก็ได้ทำรังทำกรงอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ป่าร้อยนะครับ เพราะว่าผมดูว่าตัวล่างนี่น่าจะเป็น ตัวผู้ อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นตัวเมียครับ นะตัวเมียจะเข้าแต่รังนะครับ ส่วนตัวผู้ก็คือนี่นะครับ ตัวนี้ถ้าผมเพาะออกได้เดี๋ยวผมแบ่งขายนะครับตัวนี้ ใครที่อยากได้ลูกนกเพาะ จะเอาไปเลี้ยงเองหรือจะ รอให้ผมเลี้ยงให้ แล้วรอสั่งเอาเลยแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ นกก็มีเยอะนะครับนก ส่วนนี้นะครับรังที่ผมทำไว้ นี่นะครับ ผมก็เลี้ยงเยอะนะครับนก ก็ไม่ค่อยมีเวลาได้มาลงคลิปนะครับ ก็ทำคลิปแบบยังไงล่ะแบบ ก็ค่อยได้ถ่ายให้ดูนะครับบางทีผมไปต่อผมก็ไม่ค่อยได้ถ่าย พอวันนี้ก็เลย หาคลิปมาลง เพื่อให้ FC ได้ดูนะครับ เพราะว่าเขาก็จะเที่ยวใครที่ยังไม่รู้ว่าการเข้าคู่นกเข้าอย่างไรนะครับ ก็ลองดูแล้วก็ลองเอาไปศึกษานะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละครับ จับรวมกันไว้มั่วเหมือนกันแหละของผมก็ได้ แต่ก็รอดูนะครับเพราะว่าเพิ่งเข้าเมื่อวาน เพราะว่าผมต้องการลูกเขานะครับเพื่อที่ว่าจะเอามาทำเป็นนกต่อ พะเนียดต่อดินครับ ก็ตื่นกล้องเลยนะครับ มีเยอะครับนก ใครอยากได้หรือใครสนใจก็ ลองคอมเมนต์ มาใต้วิดีโอนี้นะครับ ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ส่วนใครท่านไหนที่อยากได้นก จะเอาไปเลี้ยงเอาไปทำเป็นนกต่อ ก็ลองคอมเมนต์ สอบถามพูดคุยกันได้นะครับเพราะผมมีเยอะ นี่ตัวหนึ่ง นกเลี้ยงไว้เยอะนะครับบ้านผม ส่วนมากไม่ค่อยได้ต่อหรอกครับส่วนมากจะมา กลุ่มแต่กับ นกเข้าคู่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปต่อนกนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน สำหรับคลิปนี้ EP นี้ ต้องลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหนึ่งปลายนิ้วของคุณคือหนึ่งกำลังใจของผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ